สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดลวันพีช Scale WCF ครับ คลิปนี้นะครับผมก็มา preview นะ preview กันอีกแล้วนะครับ กับ WCF One Piece ชุด Kamabakka Island โอ้โห นั่นก็คือเกาะของอีวาคอฟนะครับ นี่นะฮะ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับว่าชุดนี้น่าเก็บหรือไม่น่าเก็บมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างครับเอาละครับ เรามาพูดคุยกันเลยครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็เป็นเกาะของอีวานอฟนะครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มของคณะปฏิวัตินั่นเองนะครับ เป็นมือขวาของดากอนนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ทีม พวกคณะปฏิวัติเนี่ยมันออกมาให้เราเก็บประมาณนี้แล้วนะครับ อ่าคราวนี้เนี่ยตัวที่ จะทำออกมาใหม่นะครับ นักสะสมก็ต่างดีใจมากๆเลยนะครับ ว่าเอ้ยมันออกมาแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นตัวไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง นักสะสมเนี่ยก็ตีเลย เก่งเลย เก่งแบบเต็มที่เลยครับว่าต้องเป็นรองผู้บัญชาการแต่ละทิศนะครับ หรือว่าแต่ละหน่วยนั่นเองนะครับโอ้แต่ละทิศเก่าพูดเก่าใช่แต่ละหน่วยนั่นเองครับ ก็คือปกติเนี่ยมันจะมีแม่ทัพสี่ภาคใช่ไหม มีวาคอฟมีกาลสุมีเบตตี้มีอะไรนะ เออเนี่ยแก๊งเนี้ยเออนะครับมีมาแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีรองผู้บัญชาการด้วย ซึ่งก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อ่าทุกคนเนี่ยเก็งไว้เลยเอ้ยต้องเป็นสี่คนนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีเลยและถ้าทำออกมาเนี่ยมันจะเติมเต็มให้กับ WCF ชุด One Piece คณะปฏิวัติเนี่ยได้เต็มที่มากขึ้นใช่ไหมเออคือแบบโอ้โหแบบฝันหวานนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ รูปถ่าย Official นะครับออกมาแล้วครับ ว่าชุดนี้มีใครกันบ้างนะครับก็คือแบบนี้ครับ เป็นดากอน <laughs> อีวาคอฟโอ้โห โอ้โหแบบเซ็งเลยครับเซ็งมากครับโอ้โหลุงปันทำอย่างนี้ได้ยังไงนะ โอ้โห เอาละครับก็เอาเป็นว่าตัวแรกที่ทำออกมานะครับนั่นก็คือดากอนนะครับกำลังถือหนังสืออยู่โอ้โห ตัวนี้แทบจะ เฉยๆครับผมสำหรับผมเฉยๆน่าเสียดายนะครับแต่ก็จะเป็น action ที่ เปิดเผยลักษณะของดากอนมากขึ้นนะครับว่าเขาจับหนังสืออยู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวถัดไปก็จะเป็นอีวาคอฟนะครับในท่าแบบ ท่าประจำตัวเขานะอ่าก็จะมีสีสันอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมว่าตัวนี้คนน่าจะชอบนะแล้วก็ จะมีผลกับอีวาคอฟ ตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยถือว่า rare นะพอตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยผมว่าราคาในชุดแรกน่าจะลดลงนะครับเพราะว่านักสะสมเนี่ยสามารถจะเลือกเก็บตัวใหม่ได้นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าราคาของอีวาคอฟชุด ก่อนหน้านี้จะลงหรือไม่ลงนั่นเองนะครับสำหรับนักสะสมตลาดนักสะสมนั่นเองครับ ตัวถัดไปครับก็ยังยังเป็นโนสองของกลุ่มนะครับหรือว่าซาโป้นั่นเองนะครับนี่แบบนี้นะครับนะ นะฮะ และตัวถัดไปก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่แบบนี้เลยฮะ โดยรวมก็ถือว่า โอเคสำหรับคนที่ยังไม่ได้เก็บคณะปฏิวัติเนี่ยก็สามารถซื้อตัวใหม่เก็บได้เลยไม่ซ้ำกันนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ส่วนตัวที่น่าสนใจก็คืออีกอ่าเป็นตัวเกาะของอิวาคอฟอ่ะเออตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนตัวแทนเกาะของคณะปฏิวัตินั่นเองครับอาจจะเป็น feel เดียวกับก่อนหน้านี้ที่ WCF เขาจะทำเกาะของไคโด ออกมาใช่ไหมอ่าเกาะของไคโดเกาะของ อ่าบิ๊กมัมนะครับอ่าแบบนี้เนาะอารมณ์ประมาณนี้เลยก็ จะทำให้เป็นเก็บลักษณะเป็นเกาะเกาะของเขานะครับตัวนี้ก็น่าสนใจครับสำหรับกล่องนี้นะฮะอ่าครับโดยรวมภาพรวมก็ น่าจะประมาณนี้นะฮะโอ้โหถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า อยากให้เป็นรองผู้บัญชาการมากกว่านะครับสำหรับตัวผมนะ สำหรับตัวนี้นะครับก็ มีเริ่ม เปิด อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเปิด pre-order แล้วนะครับสำหรับตัวแทนในไทยนะก็ลองไปหาดูได้นะครับราคาก็น่าจะเป็น rate ปกตินี่แหละนะครับแล้วแต่ล็อตนะครับล็อตญี่ปุ่นอาจจะแพงขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ยังไง ชุดนี้นะครับน่าจะวาง ขายนะครับน่าจะประมาณเดือนนี้เลยครับอ่านะครับแล้วก็เข้าไทยก็น่าจะบวก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับที่จะมาจำหน่ายในไทยนะฮะสำหรับใครที่ชอบคณะปฏิวัตินะครับก็ควรจะเก็บมีไว้นะฮะ เก็บแบบกลุ่มแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ของผมนะครับนี่คณะปฏิวัติของผมนะฮะอ่า นะครับ ก็มีไปบ้างแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ของเรานะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ